สวัสดีครับ G-Member พวกเรา Bodyslam ครับผม สำหรับ World Tour ที่ผ่านมาก็ ผ่านไปได้ด้วยดี ก็เริ่มต้น ตั้งแต่ ที่ลอนดอนแล้วก็มาจบที่ ที่ที่ลาว แล้วก็ตอนนี้เราก็มี tour เหลือในเมืองไทยอีกประมาณสักสองเดือนนับจากนี้เราก็คาดว่าก็จะ เสร็จ เสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับ tour ที่เราใช้ชื่อว่า tour แสงสุดท้าย World Tour ก็สำหรับ ที่ผ่านมาในต่างประเทศประมาณ หกเจ็ด โชว์เนี่ยก็สนุกมากประทับใจมาก มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไทยมาเชียร์ให้กำลังใจพอสมควรแล้วก็สนุกทุกที่ที่ไปก็ขอบคุณผ่านทาง G-Member ด้วยสำหรับคนไทยที่ได้ดูที่ได้มาเชียร์ Bodyslam
ครับผม
ในใน World Tour ที่ผ่านมาแล้วก็คนลาวทุกคนที่เวียงจันทร์วันนั้นมีความสุขมาก แล้วก็ฝากถึง tour ที่เหลือของของเมืองไทยที่เราจะ tour เป็น tour สุดท้ายของอัลบั้มครามแล้วเราใช้เวลา tour มาประมาณสองปีกว่า ก็เหลืออีกสองเดือนถ้าเรามีโปรแกรมไปที่ไหน จังหวัดไหนที่แฟนๆของ Bodyslam หลายๆคนใกล้เคียงหรือว่าอยู่ที่นั่นก็ยังไงก็ฝากด้วยว่า โชว์ท้ายๆโชว์สุดท้ายก็อยากให้ มาสนุกด้วยกันมาร้องเพลงด้วยกันเพื่อเก็บเป็นความประทับใจปิด tour ของของอัลบั้มนี้ครับผมจริงๆแล้วที่ผ่านมาสองปีเนี่ยเราเราเล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้มีประสบการณ์เหมือนเราได้ซ้อมมือมากขึ้นซ้อมเกี่ยวกับดนตรีมากขึ้นแล้วก็เราจังหวะจากคนต่างๆมันเริ่มมันเริ่มที่จะลงตัวสองเดือนที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของ เราใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งเรื่องดนตรีการพูดคุยหรือว่าการต่อเพลงอะไรต่างๆบนเวทีผมคิดว่ามันเป็นสองเดือนที่สุกงอมที่สุดสำหรับในเรื่องของการ perform การเล่น การโชว์ของเราครับ
สำหรับอนาคตที่อย่างที่ตูนบอกครับ ตอนนี้เราคงให้ให้ความสำคัญกับการ tour ตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็เรื่องอัลบั้มใหม่เนี่ยเท่าที่คุยกับตูนแล้วก็เท่าที่ตูนแชร์กับทุกๆคนก็คือตูนเขามีไอเดียออกมาไว้ประมาณหนึ่งแล้ว ซึ่งเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทำสวนกับการที่เราเฟดอัลบั้มนี้ออกไป ก็ค่อยๆให้มันไปตามลำดับของมันครับผม
ก็ ผมเป็นตัวแทนวงแล้วกันนะครับพี่เขาพูดไม่ค่อยเก่ง เขาพูดน้อยต่อยหนักนะครับ <laughs> ครับผมก็สำหรับพวกเรา Bodyslam ก็ขอบคุณสำหรับ tour ที่ผ่านมาของอัลบั้มครามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เล็กที่ใหญ่ สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานหรือว่าในผับเล็กๆในโรงเรียน campus tour ทุกที่มีความสุขแตกต่างกันมีบรรยากาศที่ประทับใจแตกต่างกันตามสถานที่ตามวันเวลาที่เกิดขึ้นก็ขอบคุณมากสำหรับระยะทางที่เราเดินทางมาสำหรับอัลบั้มนี้ ก็ แล้วก็ขอบคุณรวมไปถึงเนื่องในปีนี้เป็นครบสิบปีของของวงดนตรีเล็กๆวงนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับห้าอัลบั้มที่ผ่านมาที่พี่ๆน้องๆหลายๆคนให้การสนับสนุนแล้วก็ตามไปเชียร์เราหลายๆที่ตลอดตลอดห้าอัลบั้มสิบปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากแล้วก็ หวังว่าอีกสองเดือนที่เหลือคงได้สนุกด้วยกันเป็นการปิดท้ายของอัลบั้มนี้ครับผม
ยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง